สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง part นี้นะครับเราจะมารีวิวเบ็ดอีกแล้วนะ ซึ่งเบ็ดคันนี้นะครับก็อยู่ในเอ่ออัปเดตมาเรียนานะครับผมก็คือเบ็ด Challenger Rod นะครับผมที่อยู่ด้านหลังเราเลยนะ ซึ่งมันเป็นเบ็ดที่คล้ายๆกับเบ็ด Tempest Rod นะครับผมแต่มันน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็น New Update นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ข้างในนะแทบจะเหมือนกับ Tempest Rod เลยนะครับและ เราจะพามารีวิวกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปที่เกาะ Enchant ก่อนละกันนะครับ ไปหา Enchant ก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวเราพามาดูสเปคด้านในก่อนนะ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับผม Lure speed แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ Luck ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ Control ศูนย์จุดสอง ครับ Resilience ค่อนข้างเยอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์รับน้ำหนักไหวที่ Infinity ครับผม Control ศูนย์จุดสอง เนี่ยถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะ ไม่มี skin ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ จะประมาณนี้นะ ถ้าใส่ skin นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับผม อืม ชุย มันมีการลบ progress นะครับ คือ passive ของเบ็ดคันนี้นะครับ คือการลบ progress ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่นะ Tempest นี่น่าจะ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบเนี่ยนะผมจำไม่ได้นะ Tempest Rod อะอ๋อ แต่เบ็ดคันนี้นะครับ มัน เอ่อ Tempest เนี่ย มันบวกประมาณ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเขาลองตัวอีกทีนะ เพื่อความมั่นใจนะ นี่ครับ บวกประมาณ สิบห้า นะ progress นะครับ เบ็ดมันบวกประมาณ สิบห้า นะครับ แต่ว่า Challenger Rod เนี่ย เบ็ด Challenger Rod นะครับ จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ progress นะครับ ก็คือมากกว่า Tempest Rod เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวตัวอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะ เนี่ยครับ มันจะมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต Enchant ก่อนละกันเนาะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับผม คลิปนี้ โอ้โห Hasty โอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมต้องการครับ ถุย อะไรอีกแล้ววะ Hasty อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วครับผม เอ่อ ลบ progress หรือบวก progress ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โคตรดี จะมา โอ้โห Hasty ออกไปสองรอบ ดูว่า <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค ลองตกเลยนะ ลอง test เลยนะครับ ก็จะบวก สามสิบห้า นะ ดูครับ ดูความเร็วครับ โคตรไว ดูครับ นี่เดี๋ยวตกให้ดูอีกทีนึงนะ อ๋อ อันนี้มาพอดี ดูครับ โอ้โห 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 โคตรไว นี่แหละครับ เบ็ดเกรียน เบ็ดเกรียนของเรานะครับ มาแล้ว ได้เวลาครับ ลุย ผมว่าซีวีโอเคกว่านะครับ เพราะว่าเพิ่มโชว์ด้วย เพิ่มอะไรนู่นนี่นั่น แล้วเจ็ตสกีผมไปอะไรเนี่ย โอเค connection อยู่นี่ โอเค warp กลับก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอ rerun อีกสักรอบหนึ่งนะครับ มาตกที่นี่นะ เพื่อให้เผื่อแบบได้ลุ้นปลา secret ไง เผื่อมันมานะจะได้วัดกันไปเลยนะ รอเปิดออร่าครับผม แล้วเราจะเริ่มลุยเลยนะ มา let's go ชุบ ตัวแรกมา นี่ครับ บวก สามสิบห้า progress นะครับ ดูครับ ดูความเร็วครับ ไวมากนะครับ ดูไอที่ใส่เราใส่ไปเนี่ย กับ passive ของเบ็ดคันนี้นะครับ ถ้าปลาบอสมันมีลบ progress เนี่ย อันนี้มันจะไปหักล้างนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกมัน แปดสิบ นะ ตอนนี้เหลือ สี่สิบห้า นะครับ คือมันทำให้เราตกได้เร็วขึ้นนะครับ เหลือลบยี่สิบห้านะ เนี่ย ตัวนี้เหลือ ยี่สิบเองนะ ดู โอ้โห ดูดูว่าความเร็ว ความเร็วแถบด้านล่างนะเห็นไหม ที่ผมชี้ๆอยู่เนี่ย โอ้โห โคตรโกงนะเบ็ดคันนี้ ปลาที่นี่นะ ผมชอบมารีวิวนะ มาตกมา test เบ็ดนะครับ ก็คือที่นี่เลย ปลากินง่ายนะครับ แล้วก็ปลาราคาค่อนข้างดีด้วยนะ อืม mythical มาแล้วครับ อย่างเงี้ยเราไปสู้พวกคาเคนเนี่ย หรือว่าพวกฉลาม หรือว่าพวกปลาวาฬที่กำลังเป็นอีเวนต์อยู่เนี่ย ช่วงนี้อะไรเงี้ย ก็ทำให้เราวิทย์ขึ้นมาง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังให้ secret มันมากินนะ secret มันไม่กินอ่ะ ยังไงก็มานะ มันถึงจะไม่มี mutate ติดมาด้วยในเบ็ดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าการลบ progress เนี่ยทำให้เราสบายขึ้นเยอะนะครับ มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ครบเครื่องกว่า จุดหนึ่งจุดสองเนี่ยออกง่ายนะครับ จุดสามนี่นานๆทีจะมาทีนะครับ ดูทรงละ แต่ไม่ได้อัดคลิปอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว พันห้านะ โอ้ relic relic อะไรอะ Exalted โอ้นานๆทีจะมานะ โอเค น่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะ โอเค สู้หน่อยแล้วกัน ตัวสุดท้ายละ ปิดจ็อบสวยงาม บ้า ขอบคุณครับ โอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเซนิต โอเค ช่างมัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ได้ปลามาบาทเลย ขายไปหน่อยแล้วกัน ก่อนจบนะครับ ได้มาสามแสนโอ้โห เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมแล้วนะ โอเค สำหรับเบ็ดคันนี้นะครับ ก็ความเจ๋งเนี่ย เต็มสิบเลยนะ ความน่าใช้ก็สิบเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครเป็นมือใหม่นะ แนะนำนะครับ หรือไม่ก็คุณก็ไปเอาเบ็ด Tempest นะครับผม ที่เกาะหิมะ อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันจะมี progress ให้เนี่ยมากกว่าห้านะครับ โอเค คือเบ็ดที่นู่นนะครับ มันก็เป็นเบ็ดที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะถูกกว่าด้วยนะครับ เบ็ดคันนี้ก็น่าจะหลักล้านหรือไม่ก็หลักแสนนะ ผมจำไม่ได้นะครับ เรื่องราคานะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่องราคาผมไม่ไม่ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ ก็เอาจริงนะ เบ็ดคันนี้เนี่ย คันที่ผมถืออยู่เนี่ย เจ๋งใช้ได้ แล้วก็สเปคด้านในเนี่ยโอเค ทุกอย่างนะครับ ถ้าคุณไม่มีงบในการเอาเบ็ดคันนี้นะ เพราะว่าภารกิจมันน่าจะเยอะนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปเอา Tempest นะครับผม เบ็ดคันนี้นะ นี่ครับ เบ็ด Tempest เนี่ย หาง่ายกว่านะครับ ราคาน่าจะถูกกว่าด้วยนะครับ แล้วดูสเปคด้านนะครับ ดีกว่าเบ็ดเอ่อคันเมื่อกี้ Challenger Rod ที่เราจะรีวิวที่เรารีวิวในวันนี้นะครับ มันดีกว่าเบ็ดที่เรารีวิวในวันนี้นะครับผม โชคก็เยอะกว่านะครับ control เนี่ยไม่แน่ใจผมลืมละ Resilience ก็เยอะกว่า แต่น้ำหนักเนี่ยสู้เบ็ดเอ่อคัน Challenger Rod ไม่ได้นะครับ Challenger Rod โหดกว่าเยอะนะครับผม นี่ครับ Challenger Rod น้ำเออ Resilience คัน Template เยอะกว่านะครับ แต่ control เบ็ดคันนี้เยอะกว่า น้ำหนักไหวทุกอย่างนะสำหรับ Challenger Rod นะครับ ก็ถือว่า ต่างคนต่างมีดีคนละแบบนะครับผม เบ็ดคันนี้จะมีเอ่อฟังก์ชันน้อยกว่า แต่ว่ามี passive ที่ดีกว่า แต่ไอ้เบ็ดคันนั้นมีฟังก์ชันดีกว่า แต่ passive ด้อยกว่านะครับ ก็ถือว่าคนละ way นะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะใช้นะ ผมแนะนำนะเบ็ดพวกนี้นะ ใช้ไปเถอะนะครับ อย่าเพิ่งไปใช้พวกเบ็ดเลยโหดๆมากนะครับ ไอ้เบ็ดคันนี้เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ มันพอๆกับเบ็ด King Rod เลยนะ คือ King Rod มันดีมากนะครับ โอเค ก็เป็น trick ในการใช้การในการเลือกเบ็ดนะครับสำหรับมือใหม่นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการ See you คลิปหน้าจะเป็นการรีวิว หรือว่าเป็นการทำอะไรก็รอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ไปละบุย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 ไปแล้วครับผม See you ครับ